จากคำถามหนึ่งคำถามในห้องทดลอง ที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของมวลมนุษยชาติไปตลอดกาล ดอกเตอร์โจ มิลตัน แมคคอร์ด ผู้ที่อุทิศตัวเองให้กับการศึกษา ค้นคว้า และวิจัย เกี่ยวกับทฤษฎีย้อนวัย และยังเป็นผู้ค้นพบโมเลกุล เอส โอ ดี Superoxide Dismutase ท่านได้รับรางวัลระดับโลกอย่าง Elliott Wessel Medal ซึ่งจะมอบให้กับนักวิทยาศาสตร์ ผู้ที่คิดค้นนวัตกรรมเปลี่ยนแปลงโลก อย่างเช่น พี่น้องตระกูลไรท์ ผู้สร้างเครื่องบินลำแรกของโลก สิ่งสำคัญที่ดอกเตอร์โจค้นพบคือ ต้นตอของความเสื่อมและความแก่ชรา ที่ล้วนมาจากอนุมูลอิสระ หรือ Oxidative Stress ซึ่งก็เป็นคำที่เราคุ้นหูกันดีอยู่แล้ว และก็รู้ว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีกับร่างกายของเรา อนุมูลอิสระเกิดจากสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ อย่างเช่น อากาศที่เราหายใจ น้ำที่เราดื่ม อาหารที่เรากิน มันให้พลังงานกับร่างกาย และทำให้เราทำสิ่งต่างๆได้ แต่มันต้องแลกมาด้วยการเกิดขึ้นของอนุมูลอิสระ แม้แต่เด็กแรกเกิดก็ยังมีอนุมูลอิสระ แต่มีในปริมาณที่น้อยมากๆ ลองคิดตามดูง่ายๆ ตอนเราแรกเกิดจนถึงอายุ ยี่สิบ ผิวของเราเต่งตึง ไม่มีริ้วรอย ร่างกายของเราแข็งแรง และมีพลังที่จะเล่นทั้งวันโดยที่ไม่เหนื่อย แม้จะผลิตอนุมูลอิสระต่อวันมากเท่าไหร่ ร่างกายของเราก็จะกำจัดออกไปได้อย่างดีเยี่ยม ด้วยการสร้างสารต้านอนุมูลอิสระจากร่างกายของเราเอง และทำให้ตราชั่งของเราสมดุล แต่หลังจากที่เราอายุเลย ยี่สิบ ปีไปแล้ว เราหยุดโต แต่กลับเริ่มแก่ชรา ความสามารถในการสร้างสารต้านอนุมูลอิสระของเราลดลง และทำให้ตราชั่งของเราเริ่มเอียงขึ้นทุกวัน แต่เดี๋ยวก่อนนะ คุณรู้หรือเปล่า ว่าแต่ละวันร่างกายของมนุษย์สร้างอนุมูลอิสระเท่าไหร่ มนุษย์มีเซลล์ในร่างกาย สามสิบเจ็ด ล้านล้านเซลล์ ซึ่งก็ฟังดูเยอะมากๆ แต่อนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นต่อวันมีมากถึง สามแสนล้านล้านล้านอนุมูลอิสระต่อวัน ซึ่งส่งผลทำให้เซลล์เสียหาย และเป็นต้นเหตุของการเกิดโรค เอ็น ซี ดี เอส Non-Communicable Disease ซึ่งก็เป็นกลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เรียกง่ายๆ ว่าเป็นโรคที่ไม่มีเชื้อโรค หรือโรคที่เราสร้างขึ้นเอง อย่างเช่น มะเร็ง เบาหวาน ความดัน หัวใจ ซึ่งเป็นโรคที่คนรอบข้างเราเป็นทั้งนั้นเลยใช่ไหมล่ะ แต่รู้ไหมว่าการเสียชีวิตของคนทั่วโลก หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ มาจากโรค เอ็น ซี ดี เอส และในแต่ละปี คนไทยกว่า เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เสียชีวิตด้วยโรคกลุ่มนี้ ซึ่งสูงกว่าค่าเฉลี่ยทั้งโลกซะอีก อย่างที่บอกไป สาเหตุก็มาจากความไม่สมดุลของตราชั่ง ที่มีอนุมูลอิสระมากเกินไป การเพิ่มขึ้นของอนุมูลอิสระ ส่งผลต่อทุกอวัยวะในร่างกายของเรา ถ้าส่วนไหนโดนทำลายด้วยอนุมูลอิสระมาก ส่วนนั้นก็จะเสื่อมเสียหาย จนสุดท้ายก็เกิดเป็นโรค ไม่ว่าเราจะดูแลตัวเองดีแค่ไหน จะกินวิตามิน ผัก ผลไม้ หรือสารต้านอนุมูลอิสระมากเท่าไหร่ มันก็ไม่เพียงพอที่จะลดอนุมูลอิสระต่อวันได้ เพราะสารต้านอนุมูลอิสระทั่วไป ลดอนุมูลอิสระได้เพียง หนึ่งต่อหนึ่ง ซึ่งก็ต้องกินเข้าไปในปริมาณมาก ถึงจะเพียงพอในการลดอนุมูลอิสระต่อวัน อย่างเช่น ต้องกินส้มวันละ สามร้อยเจ็ดสิบห้า ผล กินบรอกโคลีวันละ ห้าร้อย ถ้วย หรือวิตามินซี หนึ่งร้อยยี่สิบ เม็ด ถึงจะเพียงพอต่อการลดอนุมูลอิสระต่อวัน ซึ่งก็คงไม่มีใครทำได้จริง แต่ด้วยวิทยาศาสตร์ทำให้เราพบวิธีที่จะทำให้เรากลับไปมีตาชั่งที่สมดุลได้อีกครั้ง ด้วยการกระตุ้นสิ่งมหัศจรรย์ที่มีอยู่แล้วในร่างกายของเราทุกคน ให้กลับมาทำงานเหมือนที่เราเคยทำได้เมื่อตอนเป็นเด็ก ทีนี้สงสัยแล้วใช่ไหมว่า ที่พูดมามันจะทำได้ยังไง งั้นเราต้องเล่าถึงคอนเซปต์ของวิทยาศาสตร์แขนงใหม่ที่เรียกว่า Nutrigenomics หรือโภชนพันธุศาสตร์ ซึ่งก็คือการที่เราใช้สารอาหารตามธรรมชาติ มาสื่อสารกับยีนในร่างกาย เป็นการ biohacking ก็คือการที่เราแฮกระบบที่มีความซับซ้อนในร่างกาย เพื่อให้ได้ผลลัพธ์แบบที่เราต้องการ จากต้นตอของความแก่ชราที่ดอกเตอร์โจค้นพบ ยังพาเราไปถึงวิธีที่จะกระตุ้นความสามารถเหล่านั้นให้กลับมาอีกครั้ง และแน่นอนเรากำลังพูดถึงส่วนผสมจากธรรมชาติที่ผ่านการศึกษาค้นคว้าและวิจัยกว่า สี่สิบ ปี จนกลายมาเป็น protandim เอ็นอาร์ เอฟ ทู Synergizer ผลิตภัณฑ์ที่ไม่ใช่สารต้านอนุมูลอิสระ แต่สามารถกระตุ้นให้ร่างกายของเราสร้างสารต้านอนุมูลอิสระได้ หนึ่งต่อหนึ่งล้านต่อวินาที ซึ่งคือความมหัศจรรย์ที่ร่างกายเราทำได้อยู่แล้ว ใช่ คุณฟังไม่ผิดหรอก protandim เอ็นอาร์ เอฟ ทู Synergizer สามารถลดอนุมูลอิสระได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใน สามสิบ วัน ถูกตรวจสอบจากรายการทีวีชื่อดังอย่าง เอ บี ซี Prime Time รวมไปถึงการออกอากาศผ่านสื่อสิ่งพิมพ์ และมีงานวิจัยอิสระตีพิมพ์ในวารสารต่างๆ ที่ผ่านการตรวจสอบมากกว่า ยี่สิบ งานวิจัย มีการจดสิทธิบัตรในอเมริกาถึง เจ็ด ฉบับ และดีที่สุดเท่าที่วิทยาศาสตร์จะสามารถพิสูจน์ได้ เรื่องราวทั้งหมดนี้ทำให้เรารู้แล้วว่า ต้นเหตุความเสื่อมและการเกิดโรคต่างๆ มาจากตราชั่งที่ไม่สมดุล จากการเกิดอนุมูลอิสระที่ร่างกายเราสร้างเอง จากคำถามหนึ่งคำถามในห้องทดลอง ทำให้เราพบวิธีที่สามารถกระตุ้นความสามารถเหล่านั้น ให้กลับมาคงความสมดุลให้กับตราชั่งของคุณ เพื่อให้คุณรู้สึกดีขึ้น และทำได้มากขึ้น ด้วยความมหัศจรรย์ของร่างกายคุณเอง ให้โอกาสเซลล์ของคุณได้ลุกขึ้นสู้อีกครั้ง แล้วคุณจะรู้ว่าร่างกายของคุณมันสุดยอดขนาดไหน